สวัสดีครับ ผมนายอจลวิชญ์ อารีเอื้อนะครับผม เลขที่ประจำตัว 64114540379 ครับ เรียนคณะวิทยาศาสตร์ สาขา วิทยาการข้อมูลและนวัตกรรมซอฟต์แวร์ครับ วันนี้ผมได้สร้างโปรแกรมสุ่มตัวเลขนะครับ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ก็คือสุ่มตัวเลข1ถึง1,000 นะครับผม โดยโปรแกรมนี้เขียนเริ่มจากการ add tkinter เข้ามานะครับ และผมจะมาอธิบายบรรทัดแรกครับ ก็คือ from tkinter import ดอกจันก็คือ ให้ tkinter สามารถใช้ได้โดยการพิมพ์แค่ tk ครับ บรรทัดที่ 2 ก็คือ from tkinter import message box คือการสร้างกล่องข้อความจาก tkinter นะครับ บรรทัดที่ 3 import tkinter font as font ก็คือ การสร้างฟอนต์ข้อความจาก tkinter นะครับผม บรรทัดที่ 4 ก็คือ import random ก็คือการเป็นการสร้าง import function ในการสุ่มตัวเลขนะครับผม นี้มาในส่วนของฟังก์ชันนะครับ ก็คือผมได้สร้างตัวแปร r นะครับ คือการในตัวแปร r ก็คือเป็นการสุ่มตัวเลข1ถึง1,000 นะครับผม แล้วก็ print ตัวแปร r ก็คือ เป็นการโชว์เลขที่เราสุ่มมาได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองกดสุ่มตัวเลขนะครับ สุ่มได้166นะครับ ก็อยู่ใน print นะครับ print ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ message box show info ก็คือการสร้างกล่องข้อความ ที่เป็นผลของการสุ่มตัวเลขนะครับเอ้ยมันชื่อที่เขียนว่าผลของการสุ่มตัวเลขก็จะโผล่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวแปร r ก็คือ166ที่เราสุ่มมาจากปริ้นนะครับผม ต่อมาในส่วนของ GUI นะครับ ก็คือกล่อง นี้ข้อความกล่องหน้าต่างแบบนี้นะครับ เป็นการสร้างหน้าต่างออกมา GUI เท่ากับ tk class name ก็คือเป็นการสร้างกล่องที่มีหัวข้อที่ชื่อว่าสุ่มตัวเลขนะครับ เป็นสร้างหน้าต่าง เป็นชื่อของหน้าต่างนะครับ ต่อไปบรรทัดที่ 11 GUI geometry ก็คือเป็นขนาดของหน้าต่างนี้นะครับ บรรทัดที่ 19 คือ GUI configure ก็คือเป็นสีที่เป็นผมสร้างนี่เป็นสีออก ฟ้าๆเทาๆครับ ก็คือ เป็นสีเป็นส่วนของบรรทัดที่ 19 นะครับ ต่อไปเป็นส่วนของงานตกแต่งปุ่มนะครับผม button กับ button ก็คือผมได้สร้างปุ่มขึ้นมาใช่ไหมสร้างขึ้นมา ให้เป็นแล้วก็ นี่ก็สี่เหลี่ยมนี่ GUI คำว่า GUI ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมนี้ครับ แล้วก็เขียนข้อความว่าสุ่มตัวเลข แล้วก็ BG ก็คือสีชมพูครับ เป็นสีข้างหลังนะครับ แล้วก็ FG ก็เป็นสีเหลืองครับ ก็เป็นสีข้อความนะครับ แล้วก็ command ก็คือในส่วนนี้ครับ show MSG ก็คือ เป็นการกดคลิกเข้าไปก็จะเป็นการรันคำสั่ง จากบรรทัดที่ 9 ถึงบรรทัดที่ 12 ครับ ในส่วนของการตกแต่งฟอนต์นะครับผมได้สร้างตัวแปรที่ชื่อว่า myFont ขึ้นมาครับ แล้วก็ เป็นการใส่รายละเอียดขนาดอะไรของฟอนต์นะครับ เป็นการ แล้วก็สร้างบรรทัดที่ 6 ก็คือการสร้างฟอนต์ขึ้นมาครับ โดยใช้แล้วก็สร้างปุ่มฟอนต์ขึ้นมา แล้วก็ใช้รายละเอียดฟอนต์ก็คือเป็นในตัวแปรของ myFont นะครับ ในส่วนบรรทัดที่ 29 นะครับ ก็คือเป็นการสร้าง button pack ก็คือเป็นการสร้างปุ่มขึ้นมาใน GUI ครับ เป็นปุ่มแบบนี้ครับ เป็นปุ่มในหน้าต่างนะครับ แล้วก็ button hint ก็คือการเป็นระยะของปุ่มครับว่าจะวางอะไรปุ่มอยู่ที่ x 50 y 50 ก็อยู่ประมาณตรงกลางของหน้าต่าง GUI ครับ ก็บรรทัดสุดท้ายก็เป็นการจบประโยคนะครับ เป็นการจบโค้ด ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ผมขออภัยในมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ